คาบยองบองแล้วก็ตระกูลลิสลิงอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าอย่างนี้เดี๋ยวเอาอีกทีอย่างนี้
มัน
เปิด
อันนี้แก้ว
แก้ว
แต่ต้องบอกว่าจริงๆ คือไวน์ที่ body ค่อนข้าง light to medium เนี่ยต่ำๆเนี่ยบางทีการใช้แก้วที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเห็นภาพพจน์ของลักษณะและกลิ่นแตกต่างกัน
กลับมาเบรก3นะครับกับวงคุยเรื่องวายวันนี้นะครับตอนนี้เรามีพี่ร่วมอุดมการณ์มาเพิ่มอีก2ท่านนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับผม เชิญพี่ฝ้ายก่อนเลยครับผม
ค่ะฝ้าย89นะคะ
ครับผม
ชุน85ค่ะ
ตอนนี้ก็แปมไม่ใช่สาวสวยสุดแล้วนะครับตอนนี้มีสาวมาเพิ่มแล้วนะครับผม
แต่แปมเด็กสุด
แต่แปมเด็กสุด
สดสดสุด
กลับมาช่วงเบรก3เราก็ไม่อยากกินน้ำเปล่ากันแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่แก้วไวน์แล้วนะเพราะว่าเรามากันไกลแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับผมสำหรับเรื่องไวน์ จริงๆเราอะคุยกันไปถึงจุดกินแล้วเราลืมไปเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเปิดไวน์ จริงๆอุปกรณ์เปิดไวน์ทั่วไปอ่ะก็คงมีอยู่เดี๋ยวให้พี่สดพี่เต้ช่วยแนะนำแต่อย่างไรก็ตามเราอยากรู้จากทุกคนว่าเอ๊ะมีใครมีประสบการณ์แปลกๆไหมกับการเปิดไวน์ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอุปกรณ์ปกติก่อนเอ๊ะปกติพี่เต้เปิดไวน์เนี่ย อุปกรณ์เปิดไวน์ปกติมีอยู่กี่แบบครับพี่เดี๋ยวว่าก็มีอยู่ทั่วไปแบบเดียวนี่แหละที่ใช้เปิดไวน์
ที่ใช้ฟันครับ
เฮ้ยโอ้โห
ใช้ฟัน
วาย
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 ฟันพี่ใช่ไหมครับ
ฟันเพื่อน ก็มีแบบมันจะมีอยู่
ผมมีพร้อมให้มีพร้อมให้มี
มันก็จะมีอันนี้คือแบบ standard ทั่วไปนะใช่ไหม
พก
พกได้
มาตรฐาน
แล้วก็มีมีดด้วย
ในห้องพักโรงแรมมีกันถ้าเป็นส่วนใหญ่
มีมีดไหมมันจะมีบางอันที่มันมีมีดไว้กรีดไอ้ตรง
เปลือก
ไอ้ตรงฉลาก ไว้แค่ขี้เล็บก็ได้นะ กรีดฉลากปุ๊บก็งัดตอนนี้ก็เราก็ต้องตั้งฉากเนาะแล้วก็ค่อยๆบิดลงไป
หมุนลงไป
ใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวที่ใช้งัดขึ้นมาแล้วก็พับได้ด้วย
พับดีมันก็งัดขึ้นมา
พับแล้วงัดขึ้นมานะแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกับสองขาที่มันเป็นคนที่เป็นเหมือนที่มันเป็นมีสองแขนอ่ะแล้วก็พับขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาจุกดันลงไปข้างล่างแล้วก็ งัดขึ้นมาเหมือนกัน
ไม่แบบนี้มันจะดีไง
แบบนี้ง่ายกับมือใหม่มากกว่า
อุ้ยอันนี้จะยากกว่านะอันนี้
ไม่
จะง่ายกว่า
ที่เป็น
ไอ้สองปีกนี่ง่ายกว่า
เพราะว่ามันจะล็อกตัวขวด
ใช่แล้วประเด็นคือ
องศาไม่เอียง
อันนั้นดีกว่าเพราะว่าตอนเมาก็เปิดได้อันนี้ตอนเมามันหมุนไม่ตรงไงหมุนไม่ตรง
อันนี้ได้สำหรับพกพามืออาชีพ
ใช่
แล้วก็มีเขาเรียก standard universal ทั่วไป
ไม่แต่ว่ามีอีกแบบหนึ่งด้วยมันมีที่แบบที่เป็นแบบใหม่อ่ะที่เสี่ยวมี่มันทำนะ
ไฟฟ้า
เป็นแบบไฟฟ้าที่มันแบบ ที่มันเอามาเป็นแบบไฟฟ้าเลยเหมือนเป็นกล่องไฟฉายอ่ะเอาลงมาวางปุ๊บมันก็
อ๋อแล้วกดขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่มันก็จะขึ้นมาเลย
แล้วมันต่อมือถือได้ปะ
ต่อบลูทูธได้
เป็นมี
ต่อทำไม
ต่อกับมีโฮมได้
อ้าวกดสั่งการไงสั่ง
สั่งการมาจากสมมติว่ากำลังจะกลับบ้านแล้วสั่งให้มันเปิดก่อน
สั่งเปิดก่อน
ให้วางหายใจ
หรือไม่ก็แบบเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ย ลูกอยู่ข้างล่างเงี้ยลูกเปิดเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
ก็ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันมีแบบไหนอีกไหมพี่สด
ก็ประมาณนี้แหละเท่าที่เห็นนะ
แต่เราใช้อีกแบบนึงนะ
ไฟฉายไอ้ไฟแช็ก
ให้เพื่อนเปิด
นี่
เกิดมาไม่เคยเปิดไวเองเลย
โอ้
สวยสวย
จริงต่อว่าให้ผู้ชายเปิดให้ง่ายกว่า
จริงก็โอเคนะ
เดี๋ยวจะเรียนรู้ไม่ใช่บ้าง
ตอนเองมาดูขี้เมาไปเนาะขี้เมานิดนึง
โอ้ไม่ทันแล้วสิ เฮ้ยแต่เราเคยคือ หาที่เปิดไวน์ไม่ได้ก็เลยเหมือนอยู่ในแลบก็เลยเอาพวกตะปูกับค้อนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่อยู่ในแลบเหรอเดี๋ยว
อ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหม
กินไวน์ในแลบได้เหรอคะ
แลบไหนครับแลบไหนที่เมืองไทยหรือที่นู่น
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
มันประเทศอะไรนะ แล้วเราใช้ตะปูแล้วไงตอกลงไปงี้
ก็ใช่ตอกลงไปแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมาก็คือจริงๆคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คือ
เป็นสกรูหรือ
สกรูไปเปิด
จะเป็นสกรู
เกลียวใช่ไหม
ขันเข้าแล้วมันดึง
แล้วถอนออกมา
แต่ก็ไม่ได้ง่ายแบบปึ๊บออกนะก็หลายจังหวะเลยแหละกว่าจะได้อะไรเงี้ยความพยายาม
ขอ
เข้าหัวแล้ว
มี prop มาเพิ่มครับนี่ก็จะเป็นแบบ
อันนี้
เป็นสองขา
เป็นสองขาหมุนออกมาง่ายแล้วนี่ก็ดึงขึ้น
อ๋อไม่นี่อันนี้คืออันนี้จะง่ายมากเลยนี่คือเราชอบมากเพราะว่าคือใส่ลงไปแล้วมันก็ค่อยๆหมุนลงไปพอมันสุดอ่ะเราหมุนต่อ
แล้ว
มันก็จะขึ้นมาเอง
โอเค อันนี้ไม่ต้องงัดสองปีกด้วย
ดูสวยๆผู้หญิง
เป็นพอมาเป็นพอมา
ผู้ชายเปิดสวยกว่า
จริง
ไม่ธรรมดา
สวยที่สุด
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีฝาใหม่แล้วนะครับจะเป็นฝา
เกลียว
ฝาเป็นฝาเกลียวซึ่ง
มีฝาจีบไหม
ไม่มี
มีแต่จีบฝา
ถ้าจีบฝาจีบเราดีกว่า
เฮ้ย
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะเนี่ย เอาไงมีฝาเกลียวแล้วไง
คือฝาเกลียวเนี่ยมันก็จะใช้แต่ว่าปัญหาคือกลิ่นนะครับมันจะไม่ค่อยได้เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึง เวลาเปิดถูกไหมครับเวลาเปิดเนี่ยไอ้พวกนี้ใช้กระจุกที่เราเรียกกันว่าจุกคอก
จุกคอก
ทีนี้จุกคอกเนี่ยมันก็คือจุกไม้โอ๊กนั่นแหละพูดกันภาษาบ้านๆ แต่ว่าปัญหาของจุกไม้โอ๊กเนี่ยคือมันจะทำให้บางทีเกิดอาการที่เรียกว่า cork หรือ wine cork ได้นะครับ นี่ถาม <coughs> มาคุยกันต่อว่าไวน์ cork คืออะไรไวน์ cork ก็คือกรณีที่แบบว่าอากาศมันเข้าไปเยอะ หรือไวน์มันเสียนึกออกไหมฮะซึ่งไอการสังเกตว่าไวน์ cork เนี่ย มันดูได้ง่ายๆ แต่มันต้องเป็นจุก cork นะวันเป็นไวน์ที่เปิดจุก cork ก็คือตอนหมุนไอ้เกลียวเนี่ยเข้าไปอะครับ ปกติเนี่ยเราก็หมุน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 ลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมามันก็ปุ๊บเดียวไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าบางเคสเนี่ยอาจจะแบบบางท่านที่ดูอยู่นะครับเราก็แบบมีไวน์เก่าเก็บที่บ้านอยากไปลองเปิดขึ้นมาต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงแบบเปิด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 ปรากฏว่าบางทีเนี่ยหมุนลงไปปุ๊บไอ้จุกไม้ cork อะครับปน ปนแล้วก็เศษยุ่ย
โอ้ยุย
ลงล่วงลงไปในเนื้อไวน์โอ้โห
จบเลย
เออตกตื่นตระหนกกันหมดนะครับไอ้แบบนั้นเนี่ยเรียกกันว่าไวน์ cork นะครับก็คือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิธีแก้ปัญหาง่ายสุดนะครับคือรีบๆเอาไอ้จุก cork นั่นออกมาก่อน แล้วก็ไปหาสิ่งที่เรียกว่า wine stopper มาปิดไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แบบไวน์มัน cork ไปมากกว่านี้ ไม่งั้นตัว body มันก็จะเสียไป
อ๋อหมายความว่าถ้ามัน cork ควรเปิดแล้วรีบกินเลยให้หมด
ถ้าดื่มได้นะ
ไม่ใช่คือถ้ามัน cork ปุ๊บเราให้แม่กิน เรากินอันอื่น
เพราะว่าแม่
ถ้าไม่มี stopper นะเวลานั้น
ใช่ ถ้าดื่มได้ ถ้าคิดว่าพอดื่มได้ รสชาติมันยังใกล้เคียงอยู่ดื่มได้รีบดื่มให้หมด
ไม่ถ้ามันมี cork ป่นป่นมันป่นลงไปแล้วอะ
แก้ปัญหากันยังไงอะ
เก็บไว้กินขวดสุดท้ายเพราะเราจะเมากันแล้ว
แล้วก็กินไปเลย
เราจะไม่รู้ว่า
จริงมันมีผลนะ มันจะมีกลิ่นเรื่องกลิ่นและรสมีผลเหมือนกัน
เอ้ยแต่ว่าวิธีกรองที่เคยลองแล้วกรองออก
เออผมเคยเห็นนะเด็กวิศวะมีนะ
ใช้กระดาษคลีเน็กกระดาษทิชชู่ซ้อนสองแผ่นกรองสุดสะอาด
นี่แบบถ้าไม่ใช่เด็กวิศวะนี่ทำไม่ได้
จริงใช่
จริงๆก็คือผ้าขาวบางอะไร
ประมาณนั้นบางที่หาไม่ได้ไง
ไม่ เพราะอยู่ในแลบไงพี่เราใช้กัน
แบบต่างประเทศด้วยนะต่างประเทศด้วยต่างประเทศด้วย
ก็ใช้ตะปูตอกนะ ก็ต้องหล่นไหม
อุ้ยไม่ดันลงไปก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ถัดมาจากเรื่องเปิดเนี่ยจริงอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่อยากคุยกันวันนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยแนะนำขวดที่ตัวเองเนี่ยชอบและจริงๆวันนี้ทุกคนได้นำขวดขวดนั้นนะมาให้เราได้ทดสอบชิมกันด้วยนะครับ เริ่มจากใครก่อนดีเอ๊ะมีใครแบบ proudly present ขวดตัวเองไหมครับผม
อาวุโสก่อนสิครับ
ไม่แต่เราว่าขวดพี่สดอ่ะมันดีสุดในวันนี้ใช่ไหมหรือว่าเขาขิงกันอยู่
ไม่ได้
ไม่ได้ของเราเลย
ไม่ได้
อ่ะอย่างถ้าเราของพี่สดอยากเก็บไว้สุดท้าย
เดี๋ยวก็หยิบขวดกันเดี๋ยวเอาขวดออกไปหมดแล้วกันนะครับ
ขวดเรา โชว์ได้เหรอ
โชว์ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ควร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 
เดี๋ยวเขารู้หมดว่ากินยังไง
บอกชื่อบอกชื่อบอก
อ๋อไม่คืออันเนี้ย ภูมิใจเล็กๆก็คือไปฟู้ดแลนด์เราได้ขวดละ800 บาท แล้วได้ DOC มาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คือขวดที่ชอบ
ก็ไม่ได้ชอบแค่ภูมิใจว่าถูกที่
เจอเขาเรียกว่าเจอเพชรในตม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาแล้วมีคนที่ชอบยังครับ
ค่ะ
<laughs> แค่นี้เหรอ
กลับมาครับ
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ๋อ
อ่ะพี่สดครับวันนี้เอาขวดอะไรมาครับผม
วันนี้เอาเป็น ชื่อว่า Amarone della Valpolicella ครับมา
อืม
เป็นยี่ห้อของ Zenato วันนี้ที่เอามาเป็นปี 2014 ตัวนี้โดยปกติที่เหมาะที่จะดื่มคือต้องอายุประมาณ 5 ปีแล้ว
หมายถึงคน
นั้น อายุ
เด็ก 5 ขวบ5
ขวด
ขวบขึ้นนะครับ
น้องๆที่ดูอยู่สะกดไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวพี่สดไปตอบให้
ถ้าเด็กไม่ควรนะเด็กไม่ควรนะเด็กไม่ควรเด็กไม่ควร ตัวนี้ก็ จริงๆราคาอยู่ประมาณสัก 2,000 บวกลบนะครับราคาจะสูงนิดนึงแต่ก็ ที่อย่างที่บอกตอนแรกมันจะมีรสชาติหวานนิดนึงติดหวานนิดนึงแล้วก็แอลกอฮอล์สูงคนที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์มาก่อนเนี่ยคิดว่าตัวนี้น่าจะดื่มแล้วง่ายเพราะว่าอาการฝาดอาการเปรี้ยวเนี่ยน้อยนะครับเป็นตัวที่เหมาะสมที่จะเริ่มดื่มแต่จริงๆมันก็มีตระกูลที่บอกก่อนน้องหน้าคือว่า
อ๋อ
เอาแค่คำว่ามี Valpolicella ก็จะเป็นเขาเรียกน้ำสองหรือน้ำสามของตัว Amarone แล้ว
โอ
ก็เริ่มดื่มจากตรงนั้นก็ได้ละ
้ แล้ว ปกตินี่กี่น้ำพี่
ปกติน้ำเดียวก็จะแย่แล้วครับกินขวดเดียวจะแย่แล้วครับ
<laughs> อ๋อ
นะครับ น้ำสองน้ำสาม รสชาติมันจะ drop ลงไปนะครับ
อืม
น้ำหนึ่งก็ที่สุดแล้วนะ
อ๋อ
อ๋
ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนน้ำหนึ่งนี่ดี
อ
น้ำแรกดีเสมอ
ที่สุด
โอ้ยแทบจะแย่โอ้ย
น้ำแรกเสมอ
เหงื่อตกตัวใหญ่เลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำมาก็คือที่เอามาวันนี้จริงๆเป็นเขาเรียกว่าไวน์ที่หาได้ในฟู้ดแลนด์ทั่วไปนะครับ
ตัดเสียแป๊บหนึ่งครับ
อืม
เป็นไวน์ Pinot Noir นะครับ
อืม
ที่เอามานี้ปี 2017-18 นั่นแหละนะครับชื่อว่าผมไม่แน่ใจอ่านว่ามาทัวหรือมาชัวเนี่ยแหละนะครับก็ MATUA หาในฟู้ดแลนด์ราคา700กว่าบาทเองนะตัวนี้มันเป็นไวน์ที่ค่อนข้าง light to medium body กินง่ายๆไวน์แดงตัวนี้สามารถทานกับปลาได้นะถ้าเราเลือกปลา
อืม
อ๋อ
ที่ค่อนข้างหาซอสที่มันตัดกันได้เช่นอาจจะเข้มหน่อยเป็นเขาเรียกซอสแบบมิโซะให้มันเข้มเหมือนมิโซะอย่างเงี้ย
อืม
อื
มันจะตัดกับไวน์แดงตัวนี้ได้
ม
ปลานี้จะเป็นปลาแบบปลาเนื้อขาวธรรมดาเนื้อนิ่มได้เลยนะครับหาซอสเนี่ยมาตัดกินกันได้เลย
เอาแล้วกินกับน้องปลาได้ไหมครับ
น้องปลาต้องไปคุยกับแฟนตัวจริงก่อนครับ
เอ้
เออ
ย
อยู่เป็นค่ะอยู่เป็น
อยู่เป็นด้วยความเคารพนะครับ
ปลา ปลาเนื้อแดง
ปลาเนื้อแดง
แต่หนังขาว
แต่ว่า
หนังขาว
ไวน์แดง
ไว แดงอ๋อ
ปลาเนื้อขาวนะครับ
อ๋อไวแดงอ๋อโอเคอ๋อ
อ๋อ
ลักษณะ
แล้วปลาแซลมอนนะพี่
อ๋อสีชมพูลายทาง
จำสลับจำสลับ
ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกเผื่อใครเข้าฟู้ดแลนด์จะได้ไปหาไวน์ที่ราคาไม่สูงแล้วก็ medium เป็น medium body แล้วก็ทานกันได้หลายๆคน
อืม
Pinot Noir นะครับ
อ๋อ
เรียงมาแล้วพี่เต้วันนี้ติดไม้ติดมืออะไรมาครับผม
โอ้ผมเหรอผมเอาไวน์ฝรั่งเศสมาไวน์บอร์โด
อืม
ครับก็น่าจะเป็นอะไรนะ ตรง area ก็เป็นเซนต์เอมิลิยอง
อืม
เซนต์เอมิลิยองก็เป็นเป็นตัวกังกูกาเซ่ กังกูไอยแต่ว่าไวน์ฝรั่งเศสมันก็จะมีหลาย หลายเกรดนิดนึงที่ว่าหลายหลายเวลหลายเวลภาษาวัยรุ่นเรียกหลายเวลก็จะมีตั้งแต่ Premier Cru Grand Cru Grand Cru Classé Grand Cru Classé ก็เป็นตัวที่ ดีดีขึ้นมาพรีเมียมแล้วดีขึ้นมาดีที่สุดแล้วของในโซนนั้นนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับโปรดิวเซอร์ไหน แต่ผมก็เป็นตัวลาฟีตธรรมดาลาฟีก็เป็นโปรดิวเซอร์คือลาฟีต คนไทยจะรู้จักหน่อยรู้จักดีหน่อยชาโตลาฟี
งั้นนี่พยักหน้าตามน้ำตลอดเลยครับ
<laughs> ไม่แต่ว่าอย่างที่พูดไว้แต่แรกคือบอร์โดมันค่อนข้างดื่มง่าย เวลาเราไปกินข้าวก็
อืม
ถ้าไปกินกับสาวๆเงี้ยสาวๆมันก็ชอบไวน์ฝรั่งเศส
อืม
เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้หนักเท่าไวน์อิตาลีส่วนใหญ่ไวน์อิตาลีมันจะเข้มๆหนักๆหน่อย
เป็น trick เป็น trick
ฝรั่งเศสมันจะเป็น 80% เมอร์โลไง
ใช่
แล้วก็
ประสบการณ์กี่ครั้งแล้วครับ <laughs> ประสบการณ์กี่ครั้งแล้วครับสาวๆชอบไวน์ฝรั่งเศสมากกว่าไวน์
ผสม ผสม อ๋อ เคยไปครั้งเดียวเองครับ
โอ้โห
แต่ก็ไม่แน่นะสาววิทย์วะอาจจะชอบไวน์หนักๆก็ได้นะสาววิทย์วะ
อ่า
เออไปก็คือถ้าเป็นไวน์ฝรั่งเศสมันจะกินง่ายแล้วก็กินกับอาหารได้หลากหลายนิดนึงไม่เหมือนไวน์อิตาลีที่มันรสชาติมันค่อนข้าง
หลากหลายกว่า
จำเพาะเจาะจง
หนักแล้วก็ใช่เฉพาะเจาะจง
ต้องชีสสเต็กอย่างเดียวเลย
เนาะ
ครับขวดถัดมาครับผมจำไม่ได้แล้วใครก่อนนะอ่ะ
น้องหันก่อนนะ
ผมก็ได้ครับของผมที่เอามาก็จะคล้ายๆกับของพี่เต้เป็นเซนต์เอมิลิยงในวอร์โดเหมือนกันครับแต่ว่าชื่อมอนตักเน่นะครับ
อืม
อันเนี้ย <coughs> จะเป็นไวน์อย่างที่พี่เต้บอกก็ตรงกันหมดเลยเมื่อกี้ก็คือไวน์บอร์โดเนี่ยมันเป็นไวน์ที่ค่อนข้างดื่มง่ายแล้วก็เป็นไวน์ที่มาตรฐานคือแบบ
อืม
ซื้อไปก็คือ at least เนี่ยทุกคนก็ please หมดนะครับคือมันก็ไม่มีใครที่แบบรสมันไม่แตกต่างมากนะฮะก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าบอร์โดมันก็คล้ายๆแบบตาการันตีหน่อยๆว่าดื่มได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดบางคนเนี้ย
อืม
เราชอบ มันต้องดูแบบคนที่เราจะซื้อไปให้ด้วยว่ารสนิยมเขาชอบทานอะไรเงี้ยอย่างบางคนชอบทานปลาเงี้ยก็ซื้อไวน์ที่แบบเป็นไวน์แดงที่เกรดสูงหน่อยที่ทานกับเนื้อปลาได้ให้หรือว่าซื้อเป็นไวน์ขาวก็อาจจะชอบมากกว่านะฮะ
อืม อืม
หรือบางคนที่แบบชอบทานเนื้อสัตว์มากๆสเต็กเนี่ยก็อาจจะแบบซื้อ ตัวแบบไวน์แดงหนักๆไปก็ได้ฮะซื้อให้ผู้ชายผู้หญิงก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ sparkling dessert wine ก็แล้วแต่นะครับแต่ dessert wine ในเมืองไทยเนี่ยจะยังราคาแพงอยู่เพราะว่าเป็นไวน์ที่ต้องแบบแช่เย็นแล้วก็ทานหลังอาหารคนไทยยังไม่ค่อยนิยมดื่มกันมากนักนะครับ dessert wine
ครับผม ขวดสุดท้ายครับผม อ๋อมีสองขวด
ลืมละลืมละ
เออ
ลืมละ
เออทำ
ก็
ตาเริ่มพร่า
สำหรับฝ้ายนะคะวันนี้ฝ้ายเอาตัวชาโตนอฟดูปาร์มาเป็นไวน์ฝรั่งเศสชาโตนอฟดูปาร์ <laughs> เป็นไวน์ฝรั่งเศสเหมือนกัน
อะไรนะครับ อ๋อ ได้ยินไม่ชัดครับ
จริงๆก่อนหน้านี้เป็นคนชอบไวน์รสจัดๆเหมือนที่เต้บอกเพราะว่าจะชอบ pair กับเนื้อก็เลยจะชอบแบบรสจัดๆอิตาลีหรือไม่ก็นิวซีแลนด์ไปเลยแต่แล้วแบบช่วงหลังเนี้ยค่ะพอดีมีผู้ใหญ่แนะนำเป็นไวน์ตัวนี้มารสมันจะแบบมันจะค่อนข้าง
อืม
มีผู้ชายแนะนำ
ผู้ใหญ่หรือผู้ชาย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หรือผู้ชาย
เออได้ยินไม่ค่อยดี
โอ้โหไม่ค่อยดีเลย
<laughs> สงสัย
จะค่อนข้างแบบ light แล้วก็ smooth กว่าเหมือนแบบทานได้แบบ
อืม
in general หมายถึงว่าแบบ ไม่ต้อง pair กับอาหารก็ทานได้อ่ะผู้หญิงเราก็จะห่วงเนาะเพราะปกติถ้าเป็นไวน์รสจัดเราต้อง pair ไม่ชีสหรือ snack หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยก็คือสามารถแบบทานเดี่ยวๆได้เลยสำหรับผู้หญิงฝ้ายว่ามันก็โอเค
ใช่
อื
ต้องชิลไหมครับพี่หรือไม่ต้อง
ชิลค่ะ
ต้อง
ควรจะชิล17 องศาประมาณนั้น
แล้วนอกจากผู้ใหญ่แนะนำแล้วฝ้ายเลือกไวน์ไงบ้างครับ
ปกติจะ pair ถ้าทานเองอะค่ะจะ pair กับเนื้อก็คือจะไปตามร้านเนื้อแล้วก็ดูว่าเอ้ยเขาในร้านเขามีวาไรตี้อะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีในใจอยู่แล้วว่าองุ่นพันธุ์อะไรที่ชอบเป็นพิเศษรสชาติประมาณไหนก็จะขอดูว่าเออเขามีอยู่ในร้านไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปกติไปกินไวน์นี่ใครมารับครับตอนกลับ
Grab Grab
อ๋อ Grab Grab ไม่ไปตอบแทน
ขอบคุณที่สอน
ไม่ร้อนตัว
เขาสะกิดขา ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย Grab Grab
Grab ค่ะ
อ๋อ Grab ไปรับ
แต่ว่าก็ open นะคะหมายถึงไวน์
อ๋อ
หมายถึงว่ามีใครแนะนำอะไรใหม่ๆ
แก้ตัวเร็วเลย
ก็
จะไปซื้อสูตรเขียวก่อน
ชื่อไวน์ที่ทุกท่านที่เราคุยกันถ้าทุกท่านที่รับชมสะกดไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมีพี่ๆไปคอมเมนต์เขียนให้
inbox มาครับผม
เดี๋ยวเรามีเขียนตอบให้ในคอมเมนต์นะครับผม
ของชุนจริงๆแล้วเป็นสายเบียร์ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนนะคะ
พี่ๆทุกคน
สายเดียวกันเลย
สายเบียร์ก็เลยไม่เข้าใจค่ะ ปกติดื่มไวน์ก็คือเหมือนแบบอ้าวไปกับเขากินเราก็กินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จักเลยว่าเออชนิดมันมีอะไรบ้าง แต่ถ้าพูดถึงรสที่ชอบอะที่เราก็เคยดื่มมาก็หวานหวานอะไรอย่างเงี้ยกินง่ายๆไม่ฝาดคออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝาดไม่เปรี้ยวใช่ไหม
เออไม่ฝาดไม่เปรี้ยวอะไรเงี้ยอยากให้พี่ๆแนะนำว่าเออถ้าสายนี้ต้องแบบประมาณไหน
แชมเปญเลยครับ
พี่ในนั้น
พี่ หันหน้ารับกันไม่ถูกเลย
ใส่ผมคนเดียวแหละครับ
พี่
ค่ะพี่ละค่ะ
ก็ จริงๆก็คือตัว ไวน์อย่างที่บอกมันแล้วแต่รสนิยมนะต้องพูดตรงๆต้องลองชิมหัดชิมแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าอย่างผมเป็นตัวแทนคนที่ดื่มเหล้ามาก่อนดื่มเบียร์มาก่อนเนี่ยแล้วก็จากที่เคยไม่ชอบไวน์นะครับแล้วก็มาทานคือไวน์ที่ออกหวานนิดนึงเปรี้ยวน้อยๆฝาดน้อยๆเนี่ยมันจะทานง่ายนะครับส่วนความสามารถเฉพาะตัวเรื่องกลิ่นแอลกอฮอล์ความแรงความน้อยอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยต้องไปนั่นอยากให้ไปลองมากกว่าแน่นอนครั้งแรกเราจะต้องไปเปิดใจลองหลายๆตัวซึ่งแน่นอนอาจจะต้องมีเพื่อนที่เป็น buddy ไปด้วยจะได้รู้ว่าเอ้ยผมรู้สึก taste เป็นอย่างนี้คุณรู้สึก taste เหมือนผมหรือเปล่ามันจะได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกตรงนี้กันว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วเราค่อยๆปรับจูนรสชาตินี้ไปแล้วเราก็จะค่อยๆเจอตัวที่เราชอบมันคงไม่ใช่หรอกว่าไปเจอครั้งแรกแล้วชอบก็เหมือนที่ผมอะกินครั้งแรกกับเจ้านาย ตอนสมัย20อายุ20กว่าๆก็ไป overshoot ใส่เจ้านายอะเสื้อม่วงมาเลยคือเราเจอของที่ไม่ชอบไม่ใช่ของไม่ดีนะของแพงแต่มันไม่ถูกไม่เหมาะกับจริตและรสชาติรสนิยมเรามากกว่า
อย่างนี้คือสมมติว่า อะไรคือไวน์ที่เป็นแบบขวดรสชาติกลางๆราคากลางๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมเหมือนถึงแบบ
โอ้ยแต่ถ้าถาม อ๋อ
in general ที่แบบน่าจะโอเคกับการกินสำหรับคนแบบเหมือนพาเพื่อนไปกินเอออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม beginner beginner อะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบ
โปรเซโก้ไหมพี่
จริงๆ จริงๆถ้าบอกว่าถ้ามองเป็นไวน์แดงก่อนไวน์แดงถ้าเป็นที่เราเห็นเอาดูตามงานดีกว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรืองานเลี้ยงงานที่เขาชอบมีเสิร์ฟเนี่ย
อืม
อืม
มาตรฐานก็จะมีกาเบเนซาวิยอง
อืมใช่
มาร์คเจคอบ
ใช่
<laughs> มาร์คเจคอบ
ประมาณนั้น
กินอะไรอย่างเงี้
มาร์คเจ
ใช่
ย
คอบ
พวกบินเพนโฟทั้งหลาย
เออ
หรืออาจจะมีองุ่นอื่นจะมีพวกที่เป็นชิลาส
ใช่
อ่ะเชีย
อืม
แมโลเนี่ยนี่คือมาตรฐานที่จะมีกันส่วนใหญ่ในงานเลี้ยงส่วนถ้าเป็นฝั่งไวน์ขาวก็จะเป็นซาวิยองบอง
อ่า อืม
นะครับลักษณะนั้น แล้วก็ถ้าจริงๆถ้าฝั่งที่เป็นแชมเปญฝั่งที่เป็น sparkling ก็จะมีพวก Chardonnay พวกนั้นไปทางนั้นก็ที่เป็น in general นะที่เขาใช้กันอยู่ทั่วไป
ว่าแต่ถ้าเป็นผมนะพี่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยสายเบียร์เบียร์นี่คงกินเพราะว่าแบบชอบสดชื่นใช่ไหม
อืมใช่
ก็คือแบบถ้าเป็นไวน์ก็ต้องแบบ
sparkling
อารมณ์แบบอะไรได้หมดถ้าสดชื่นอะ
เออ
อารมณ์แบบประมาณแบบ
โรเซ่อาจจะเป็นโรเซ่
ผมเอ้ยผมเออเหรอผมว่าไม่นะผมว่าน่าจะ
เออโรเซ่อย่างเงี้ยอืม
หวานด้วยสิ
เป็นแบบ อาจจะลองไวน์ขาวสักหน่อยสักตัวหนึ่ง
อืม
เออก็ดีนะไวน์ขาวชิล
แล้วก็ถ้าเป็นไวน์แดงก็อาจจะเป็นแบบ แนวแบบพิโนนัว
พี่โนนัวทานได้
เมอร์โลอย่างเงี้ยนะผมว่าดื่มง่ายๆ
ทานได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าเป็นสายเบียร์นะแต่ถ้าเกิดแบบคนชอบกิน single malt เราหนักๆเงี้ยผมก็ต้องไปตัวแบบคาบาเน่ไปเลย
อืม
บาโลโลนะไม่ก็อามาโลเน่อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะ
บาโลโล ผมมีแนะนำตัวหนึ่งที่ผ่านมาปกติไม่ค่อยได้ทานตัวดื่มไวน์ขาวเพิ่งไปเจอ
อะไรนะเหล้าขาว
ไวน์ขาวไวน์ขาว
อ๋อ
แล้วของกินอยู่แล้ว
ฟังผิด
โอ้
ไวน์ขาวไปเจอตัวหนึ่งมาก็ไปเจอพร้อมเต้เลยถ้าจำได้ก็คือ ชื่อลูกาน่า
อ๋อลูกาน่า
ของเซนาโต
เซนาโต้
มันใช้องุ่นถ้าผมจำผิดชื่อเทรบิอาโน
อืม
ตัวเนี้ยราคาไม่แพงนะซื้อกับซัพพลายเออร์อยู่มาถ้าคนละ 700-800 บาท ต้องซื้อซัพพลายเออร์นะถ้าซื้อข้างนอกอาจจะประมาณพันกว่าบาท
อืม
อืม
ก็ มันจะติดหวานนิดนึง
อืม
แล้วก็เปรี้ยวเบาๆ มันก็จะทานง่ายขึ้น นะ
อืม
อันนี้เผื่อไว้สำหรับคนที่เผื่อแบบว่าวันนี้เราพูดถึงไวน์แดงเยอะ
ใช่
แซมไวน์ขาวไปสักตัวหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ว่าแต่ผมว่าที่อย่างที่แปมถามเนี้ยเวลาที่เราเลือกเนาะสำหรับผมนะผมว่าถ้าสมมติไปร้านอาหารน่ะ โอเคผมว่านะต้องสำหรับผมนะผมว่าต้องประมาณพันพัน 1,200 up อ่ะเพราะร้านอาหารมันบวกมาแล้วส่วนหนึ่งไง
อ่า
อ่าถูกไหมคือตาม
อืม
rate ปกติถ้าเลือกง่ายๆคือผมว่าอ่ะพัน up อ่ะมันก็จะ safe safe หน่อยเป็น safe zone นะ1,200ถึง1,500เงี้ยก็จะได้ไวน์ที่โอเคหน่อยถ้าเกิดคิดไม่เยอะนะก็เลือกประมาณนั้นนะได้นะแต่ว่าถ้าสมมติว่า ไปตามร้านปุ๊บเขาจะบวกเข้ามาไงมันอาจจะเป็นประมาณสัก1,700 1,800อ่ะผมว่าก็อาจจะได้ไวน์ที่โอเคเนาะถ้าพูดกันแบบดูแค่ราคาอย่างเดียวนะ เนาะ
ต้องเรียนนิดนึงว่าเรื่อง pricing เนี่ยอันนี้ให้ไว้เป็น key เป็นไกด์แล้วกันนะแต่อย่าไปคิดมากนะเพราะบางคนถ้าซื้อไวน์ซัพพลายเออร์แล้วมันเห็นราคาแล้วมันจะรู้สึกคิดมากคือ
อืม
ไวน์ถ้าตามโรงแรมดีกว่าโรงแรม อย่าพูดร้านอาหารเอาโรงแรมเลยโรงแรมเวลาเขาได้ราคามาราคาต้นทุนเท่าไหร่เขาบวก 50% ทันทีนะ
อืม
ใช่ใช่บวกแพง
ทันทีเลยนะ
ใช
ใช่
่
อันนั้นคือเป็นราคาที่ตั้งไว้แล้วอย่าลืมว่ามันต้องมีบวกบวกอีก service charge อีก
ถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาบวกไปแล้ว
อืม
50% แน่นอน on top
อืม
แต่ว่า อย่างบางทีผมกับเต้เนี่ยก็คือเริ่มซื้อไวน์ซัพพลายเออร์แล้วบางทีไปกินโรงแรมปุ๊บ หัวเราคิดเป็นเครื่องคิดเลขเลยอ่ะโหหาร
เออไม่แล้วอ่ะ
เฮ้ยเราซื้อแค่นี้ทำไมมันแพงจัง
โอ้ยนี่แม่งไม่ได้แล้วไม่คืนไม่เอาต้องเอาไปเอง
แต่บางทีถ้ามันเจอวินเทจซึ่งมันหาไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ
ก็จำเป็นต้องยอม
ก็จะเป็นต้องซื้อต้องยอมลักษณะนั้นไปอะไรเงี้ยครับอย่าไปคิดมากคือมันก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลาย
อ๋อใช่
ดื่มแล้วอร่อยดื่มแล้วสนุกก็โอเค
ซื้อความสุขซื้อความสุข
ผมผสมน้ำไงกินได้เยอะหน่อย
อ๋อ
อ่าผสมน้ำเลยเหรอ
<laughs> ผสมน้ำกินได้เยอะขึ้น
ผสมน้ำยังกินสลับกับน้ำอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
แต่ต้องบอก
แชร์ trick นิดนึงได้ไหมคะเคยไปอ่านเจอมาเหมือนกันเขาบอกว่าสมมติไปร้านอาหารนะแล้วเราไม่รู้จักไวน์ใน
ได้ครับ
list นั้นนะคะให้เราเลือกตัวไม่สามก็สี่จาก rank ราคา
จากบน
อ๋อราคา
อ
ใช่คือืถ้าเป็นตัวล่างสุดเหมือนจะเป็น
ม
house wine ที่แบบเบมากฉะนั้นเลือก3
อืม อืม
4กลางๆ safe safe ทานได้ในราคาที่เหมาะสมอันนี้คือเคยอ่าน
อื
เป็น
เจอมา
ม
ทิป
อ๋อ
คือเขา
หน่อย
house wine นี่คือเขา blend ของเขาเองหรือว่า
ไม่ค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็น
ซื้อยกลังมา
ไวน์ที่เปิด
ถูก เป็นไทยองุ่นที่ราคาแบบ
แล้วที่เขาขายใบใบกลา
ขายเลหลังนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น
สตาร์ทเออใช่ใช่
แย่เลย
ขาย
แย่เลยขายได้หลัง
ประมาณขายเลหลังเขา
Local wine ว่ะใช้คำนี้ว่า
ใช่
เราก็แบบ by glass ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
หาได้ง่าย
อืม
อืม
ผมมี trick ให้นิดนึงคือมันก็ เมื่อกี้เราพูดเรื่องไวน์ cork ไปแล้วใช่ไหมก็คือมันมีความเสี่ยงถ้าเราไปซื้อมาเองไม่ว่าจะซื้อฟู้ดแลนด์หรือซื้อตาม
อืม
wine cellar หรือซื้อโรงแรมก็เหอะซื้อกลับมาบ้านเปิดก็มีโอกาสเจอไวน์ cork
อืม
เจอไวน์ cork ต่อให้เสียไงมันเคลมใครไม่ได้เคลมยากคุยเรื่องยากงั้นบางคนกลับกันแล้วก็ดื่ม
ใช่
ไม่เยอะดื่มไม่จัดการที่ไปดื่มตามร้านอาหารเนี่ยโอกาสที่จะเปิดปุ๊บแล้วมัน cork แล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่เคลมได้เลย
ถูกต้อง
อ๋อนี่
เปลี่ยนขวดได้
คือที่เขาพนักงานมาให้ชิมนิดนึงตอนแรก
ใช่ถูกต้อง
ใช่
อืม
แต่อย่างน้อยคือถ้าเราเคยดื่มอยู่แล้วเนี่ยหรือเรายิ่งเป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาก็ยิ่ง honor เรา
อืม
โอกาสที่เขาจะมาเขาเรียกว่า against เราว่าเอ้ยไม่น่าใช่ก็คงจะน้อยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนขวดใหม่ได้เลย
ดูแล เออใช่ อืม
อืม
เคยป่ะคะ
ผมเคยครับ
อื
เคยเจอเองเลยครั้งหนึ่ง
ม
แต่ก็โอเคเป็นร้านประจำด้วยไงและ
อ๋อ
อืม
อย่างคือต้องบอกน้องว่าต่อให้ไม่ใช่ร้านประจำถ้าอยู่ในโรงแรมนะโรงแรมเนื่องจากบริการโรงแรมมันต้องมากกว่าที่อื่น
เขาค่อนข้างเป๊ะอืม
สูงกว่าโรงแรมถ้ายังไงเขาจะไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องกับแขกยอมได้ก็ยอมไป
อืม
ซึ่งถ้าแขกว่าไม่โอเคก็ต้องเปลี่ยนให้
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน
ก็สุดท้าย
เปลี่ยนซ่อมมาครับ
เปลี่ยนขวดครับ
เป็นขวดเป็นขวดเป็น
อ๋
จะ
ขวด
อ
บอกว่าเปลี่ยนแขกเลยนะเปลี่ยนแขกเลยนะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่างที่ฝากกันก็เป็นทิปเป็นอะไรจากทีมงานแล้วก็อย่างที่ทีมงานเรียกว่าพี่ๆน้องๆของเพื่อนชาว IYA เนี่ยแหละครับแล้วก็ อยากจะฝากตรงนี้ไว้แล้วก็อยากให้ติดตามคราวหน้าเราอาจจะกลับมาในหัวข้อใหม่ แล้วก็วันนี้เราได้ความสนุกสนานได้รับความรู้นะครับจากเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องไวน์แล้วกัน แล้วก็คนในวงการแล้วกันนะครับผมสำหรับผมเองคนใหม่ก็เดี๋ยวจะเริ่มศึกษาแหละหลังจบวันนี้ไปก็น่าสนใจมากยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยเราชนแก้วดิชนแก้ว